เข้ามากขึ้น สามสิบ ออกมากขึ้น ยี่สิบ ทำให้ circulation ของอากาศไหลเวียนในหมวกเนี่ยทำให้คนที่ใช้งานขับขี่ในเมืองแม้ความเร็วไม่สูงมากเนี่ยทำให้หมวกเนี่ยระบายอากาศได้ค่อนข้างดีใส่แล้วสบายไม่รู้สึกร้อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคหนึ่งใบนะครับผมเป็นหมวกสไตล์แบบแนว Open Face นะครับจากค่ายญี่ปุ่นนะครับก็จากค่ายญี่ปุ่นก็มีอยู่แค่สองค่ายนะครับก็คือ Shoei กับ Arai วันนี้เป็นคิวของ Shoei นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะอืมนะครับกล่องของ Shoei นะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีโลโก้ Shoei พาดอยู่ประมาณกลางนะครับผมแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีพยายามหลายแบรนด์พยายามเลียนแบบนะครับแต่ว่าของ Shoei ก็ยังไงก็ต้องเป็น Shoei นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นหมวกลายนักแข่งนะครับรุ่น J-cruise ทู นะครับ Marquez หก นะครับผมก็จริงๆเมื่อวานก็เพิ่งมีการแข่งขันไปนะครับสำหรับ Marc Marquez นะครับผมก็ปีนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นเรื่องของรถนะครับที่ว่าสู้กับทางดูคาติไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงหมวกแล้วกันหมวกของเขาสวยอยู่แล้วนะครับวันนี้หมวก J-cruise ทู ก็คือเป็นหมวกสไตล์แบบแนว Open Face หรือทรงเจ็ตนั่นเองนะครับทรงเจ็ตเนี่ยมันจะไม่ใช่หมวก มันจะเรียกว่าทรงเจ็ตก็คือมันแตกต่างจากครึ่งใบนิดนึงก็คือแต่บางคนเขาก็เรียกครึ่งใบนะก็คือทรงเจ็ตเนี่ยมันจะคือทรงที่ไว้ไว้เป็นนักบินมันจะปิดกลามาแถวๆนี้นะครับเป็นแบบ four third four third ไม่ใช่ four third อ่าสามส่วนสี่อะครับก็คือเปิดเขาเรียกว่าเต็มใบแบบเปิดคางนะครับก็คือจะมีการปกป้องที่มากกว่าหมวกแนวแบบกะลาหรือครึ่งใบนะครับตัวนี้ก็ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับจริงๆเปิดกล่องขึ้นมาครับที่เห็นในกล่องเลยก็คือจะมีตัวนี้ครับตัว Pinlock Evo นะครับคำว่า Evo เนี่ยก็คือตัวแผ่น Pinlock ของทาง Shoei J Cruise เนี่ยจะเห็นว่าชิวเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างใช่ไหมครับแล้วก็แผ่นมันค่อนข้างเต็มตาเลยทีเดียวอันนี้ก็คือเป็นที่มาแถมมาให้ในตัว หมวก J Cruise ทู ซึ่ง J Cruise หนึ่ง ตอนนั้นไม่ได้แถมนะครับผมตัวนี้ก็มีแถมมาให้นะครับผม ในกล่องนะครับก็จะมีถุงผ้านะครับตัวนี้เป็นถุงผ้าของ Shoei เป็นสไตล์ แบบเป็นผ้าไนล่อนนะแต่ว่ามีความ ไม่ไม่ไม่นิ่มนะแต่ว่ามีความดูพรีเมียมนิดนึงแล้วก็มีโลโก้ Shoei เป็นสีค่อนข้างพรีเมียมนะแล้วก็ในกล่องก็มีอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับเป็น คู่มือนะครับเป็นสติ๊กเกอร์เป็นซิลิโคนนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือหลักๆก็คือมีตัว หมวกถุงผ้านะครับ แล้วก็ตัวแผ่น Pinlock กันฝ้านะครับ อันนี้ก็คือกันฝ้าได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ผมแผ่นใหญ่นะครับ คุณภาพจาก Pinlock นะครับ เดี๋ยวนี้บางทีมีบางแบรนด์เขาไม่ได้ใช้ Pinlock แล้วเขาใช้โรงงานส่วนตัวในการผลิตพวกแผ่นกันฝ้านะ ตอนนี้แต่ว่าทาง Shoei เขาก็ยังเชื่อมั่นนะครับ เพราะว่าใช้ co กับทาง Pinlock ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างระดับโลกทำให้กับหมวกกันน็อกเกือบทุกยี่ห้อในโลกเลยแล้วกัน นะครับ ตัวนี้นะครับที่เอามารีวิวนะครับก็คือตอนนี้ทาง Shoei Thailand นะครับก็คือเป็น Shoei เอเชียเลย Shoei เอเชียเนี่ย ครอบคลุมตั้งแต่ไทยแลนด์แล้วก็ ใน Southeast Asia ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมีตั้งฐานอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ส่งออกไปนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง ตอนนี้ทาง Shoei เข้ามาทำการเองอะไรนะ เข้ามาลุยตลาดเองในเมืองไทยแล้วนะครับ ก็เรื่อง service เรื่องอะไรก็หายห่วงนะครับ แล้วก็หมวกก็เป็นหมวกใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับผมอันนี้เป็นหมวกที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้จริงๆลายเนี่ยเป็นลายที่เป็นลายของปีที่แล้วนะ แต่ว่าโดยที่ว่า Shoei เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการผลิตมานานเรื่องจากช่วงโควิดเนี่ยทำให้ลวดลายต่างๆ มันผลิตออกมาได้ค่อนข้างช้า แล้วก็ตัวนี้เป็นลายล่าสุด ถึงแม้ว่าจะเป็นลายปีที่แล้วของ Marc Marquez แต่ว่าเป็นลายล่าสุดของ J-Cruise ทู ซึ่งคิดว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนลายเร็วๆนี้แน่ๆนอนนะครับผมนะครับอ่าอันนี้ให้ดูนะครับ สีเป็นสีแดงอมส้มแบบสไตล์ Marc Marquez หรือพวกหมวก Moto จี ที ทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมตัวนี้เคยอยู่ในตัว X-Spirit ทรีนะครับก็คือตัวท็อปของตัว Shoei นั่นแหละ แล้วก็เอามาลงตัวนี้ด้วยก็คือ Marc Marquez นะครับผมสวยงาม Marquez หก นะครับ หมวก J-Cruise ทู อ่ะผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้มันโดนแสงนะ มันอาจจะทำให้ดูสีมันดูส้มจืดๆ แต่ของจริงคือสีแดงสดส้มสวยมากเลยนะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมถ้าเป็นสีล้วนเดี๋ยวผมจะเอาสีดำด้านล้วนเนี่ยมาให้ดูด้วย ตอนนั้นจะอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็ราคาก็ตามสไตล์ของ Shoei ก็คือราคาสูงนิดนึง ด้วยความที่ว่าตัวหมวกเนี่ย Shoei ไม่เคยทำหมวกพลาสติกนะครับผมก็คือใช้หมวกที่เป็นอ่า เอ เอ็ม Plus นะครับก็คือทำจากไฟเบอร์กลาส คอนอะไรพวกไฟเบอร์ต่างๆ หลายๆ ชนิดเป็นสูตรเฉพาะของเขาเรียก เอ ไอ เอ็ม Plus นะครับ มีการซับแรงกระแทกก็คือเป็นตัวเดียวกับตัว X-Spirit ทรี นั่นแหละ ก็คือเป็นหมวกที่มีความแข็งแรงยืดหยุ่นและซับแรงกระแทกได้ดีนะครับผม ตัวนี้นะครับดีไซน์ออกมาใหม่นะครับ ถ้าใครเคยใช้ J-Cruise ทู เมื่อสัก ห้าหก ปีก่อนเนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นดีไซน์ใหม่ที่ทำให้ดู compact มากขึ้น compact ก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ให้ดูกระทัดรัด จริงๆ มันอาจจะหลอกตานะ ด้วยดีไซน์ที่มันมีความเหลี่ยมความอะไรเงี้ยจริงๆ ของเดิมมันจะกลมๆนะครับ แล้วก็ตัว J-Cruise ทู เนี่ยเขาทำออกแบบมาก็คือให้มีเส้นสายเห็นไหมถ้าถ้าสังเกตนะครับ มันจะมีเส้นสาย อาจจะดูเหมือนจะกลมแต่จริงๆแล้วไม่กลมอ่ามันจะมีเหลี่ยมมีอะไรเงี้ยทำให้หมวกเนี่ยมันดูใบเล็กในมือของผมเนี่ยไซส์ M นะครับ เปลือกหมวกของทาง J-Cruise ทู เนี่ย Shoei J-Cruise ทู เนี่ยจะแยกไปทั้งหมด สี่ เปลือกเลยนะครับ ไซส์ S เอ็กซ์ เอส เนี่ยเป็น หนึ่ง เปลือก แล้วก็ M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็คือสี่เปลือกก็คือ เอาไงดี S นะครับ M L เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ เอส กับ S อยู่เปลือกเดียวกันนะครับ แล้วก็ L กับ สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะอยู่เปลือกเดียวกัน ซึ่ง ตัวเปลือกหมวกเนี่ยก็คือพอพอมันแบ่งเป็นสี่ shell เนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันมีความสมส่วนกับไซส์ของมัน เช่นคนตัวใหญ่ก็หมวกก็จะใบใหญ่ขึ้น คนตัวเล็กไซส์ S ก็จะหมวกใบเล็กลงทำให้ดูสมส่วนนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีของทาง Shoei นะครับที่ทำให้มันแพง เพราะว่ามันต้องทำเปลือกแยกถึงสี่เปลือกจากพวกหมวกทั่วไปที่จากประเทศจีนอะไรเงี้ยหมวกหมวกจีน ก็ใช้แค่หนึ่งเปลือกเท่านั้นนะครับ ใช้โมเดียวเลย สามารถผลิตหมวกได้ทุกไซส์เลย แต่ว่า Shoei เวลาสี่ไซส์ก็ต้องทำสี่โมนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้หมวกมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของ ventilation นะครับ หรือช่องลมการระบายอากาศ ตัวเนี้ย Shoei เขาบอกเลยว่า อันนี้เป็นรูปมดนะครับ ก็คือเป็นอ่าเขาเรียก iconic ของตัว Marc Marquez อยู่แล้ว ตัวช่องลมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทาง Shoei เขาใส่ใจมาโดยตลอดตั้งแต่ เพราะว่าเขาเขาทำหมวกพวกสไตล์ touring เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี ที Air ทู นะครับ หรือเป็น Neotech ทู แล้วก็มาตอนนี้ J-Cruise ทู นะครับ ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเน้นเรื่องของรถที่เป็นสไตล์สกูตเตอร์มากขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาพวกสปอร์ตเนี่ยมัน drop ลง แล้วก็ตอนนี้เขาเน้นสกูตเตอร์พวก X-Max Forza อะไรเงี้ย หรือไปทาง Suzuki อะไรเงี้ยทำให้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ หมวกประเภทนี้ก็ออกมาตอบโจทย์ แต่ว่ายังมีคงความเป็นนักแข่งอะไรเงี้ยใส่เข้ามาด้วยนะครับ ลงตัว J-Cruise ทู ด้วย ที่ผมจะเล่าเรื่องของช่องลมของเดิมเนี่ยตัว J-Cruise วันเนี่ยมันมีช่องลมข้างหน้าเพียงช่องเดียวนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนเป็น สาม ช่องนะครับ สามารถเปิดปิดได้ทุกช่องไหมเดี๋ยวผมเปิดก่อนอ่ะดันขึ้นเปิดดันลงปิดนะครับผม อ่าโอเค เปิดได้ทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ ก็คือดันเปิดนะครับ ลมเข้าทั้งหมด สาม ช่องจากเดิมช่องเดียวนะครับ ตอนนี้ลมเข้า สาม ช่องนะครับทำให้อากาศที่เข้ามาในหมวกเนี่ยเขาวัดเป็นปริมาตรเลย ทาง Shoei เนี่ยเขามี tunnel ก็คืออุโมงค์ลมนะครับสำหรับออกแบบเพื่อพัฒนา research ต่างๆ ว่าการเดินทางของลมต่างๆ มันเป็นยังไง aerodynamic เป็นยังไงทำให้เขามีการพัฒนาหมวกได้ดีมากกว่าบางแบรนด์ที่เขาเรียกว่าออกแบบจากตัวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้มีอุโมงค์ลม แล้วก็มีวิศวกรด้วยนะครับ ก็ทำให้ลมเนี่ยเข้าไปในหมวกเนี่ยมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับ J Cruise วันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีช่องลม หนึ่ง ช่องตรงนี้อ่าซึ่งตรงช่องลม หนึ่ง ช่องตรงนี้นะครับแบ่งเป็น สอง ช่องนะครับ ก็คือจากเดิมถ้าใครเคยใช้ J Cruise วันเขาจะเป็นช่องลมซ้ายกับขวานะครับ เป็นปีกสปอยเลอร์สามารถเปิดปิดได้ ตัวนี้เขาทำเป็น built-in spoiler เลยก็คือช่องลมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยแยกเป็น สอง รูนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปแปะให้ดูด้วยนะครับ แยกเป็น สอง รูทำให้ลมออกนะครับ แม้ว่าลมออกจะ สอง รูเท่ากับตัว J Cruise วัน แต่ว่าด้วยการออกแบบแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถ suction ก็คือดึงความร้อนความชื้นในหมวกเนี่ยออกมาได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเข้ามากขึ้น สามสิบ ออกมากขึ้น ยี่สิบ ทำให้ circulation ของอากาศไหลเวียนในหมวกเนี่ยทำให้คนที่ใช้งานขับขี่ในเมืองแม้ความเร็วไม่สูงมากเนี่ยทำให้หมวกเนี่ยระบายอากาศได้ค่อนข้างดีใส่แล้วสบายไม่รู้สึกร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตัวหมวก J-Cruise ทู ตัวนี้นะครับผมต่อมานะครับเรื่องชิลตัวชิลตัวนี้ยังบอกว่าใช้ตัวเดิมกับตัว J-Cruise วัน ได้ใช้ชิลรหัสเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีการออกแบบบางอย่างที่แตกต่างไปเช่น เรื่องของการล็อกนะครับ ตรงนี้ดันขึ้น เห็นไหมตรงนี้มันจะดันขึ้นนิดนึงแล้วก็เปิดนะครับ เขาบอกว่ามันจะมี position อย่างนี้ เห็นไหม position เขาเรียกว่า defoggy position คือ อ่าเปิดนิดนึงนะครับ เพื่อระบายอากาศสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่แผ่นกันฝ้า แล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมันมีฝ้าขึ้นมานิดนึง เปิดลมแค่นี้นะครับทำให้ลมมันเข้ามามีการออกแบบให้เหมือนกับว่าไล่ฝ้าในตัวได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแต่ว่าลมยังไม่เข้าตานะตัวนี้เหมือนเปิดขึ้นมานิดนึงนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้มีแว่นกันแดดในตัวนะครับของผมตัวนี้ก็ใช้งานสะดวกนะครับ แว่นจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ สไลด์ขึ้นเปิดสไลด์ลงปิดนะครับ ตัวนี้แว่นก็ลงลึกค่อนข้างดีนะ ตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นก็คือเหมือนตัว จี ที แอร์ ทู ก็คือรองรับการติดตั้ง Bluetooth ของ Sena ที่ทำ Cooperate กับตัว Shoei ก็คือ เอส อาร์ แอล ทู นะครับ ก็คือสามารถเอา unit ของ เอส อาร์ แอล เนี่ยตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีมงมีไมค์มีลำโพงนะครับ มีช่องรองรับเรียบร้อย แต่ใครที่กังวลว่า เอ้ย ผมมี Bluetooth ตัวอื่นสามารถติดตั้งได้ไหม ติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาก็เป็นแค่ clamp ของเขาเฉยๆ ถ้าเราจะใช้ตัวอื่นแล้วก็เอามาแปะตรงนี้ก็ได้ หรือว่าหนีบไปด้านหลังนิดนึงเยื้องๆก็ได้นะครับ ผมก็สามารถใช้บลูทูธของเดิมก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เว้าหูรองรับบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผม อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของการซีลนะครับผมเขาบอกว่าการออกแบบของหมวกตัวนี้นะครับถ้ามันโค้งได้ระดับมากกับชิลเนี่ยตัวตัวหมวกเนี่ยมันจะสามารถซีลนะครับแนบสนิทดีนะครับเรื่องลมและน้ำเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าไปได้อาจจะมีเล็ดลอดบ้างแต่ว่าเขาบอกว่าชิลได้ซีลได้ดีกว่าของเดิมได้เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็มีผลเรื่องของ noise ด้วยก็คือเรื่องของเสียงรบกวนจะลดลงนะครับเพราะว่าลมมันไม่ไม่ leak เข้าตามไม่รั่วไม่รั่วเข้าตามร่องต่างๆนะโอเค นวมภายในนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของเดิมเนี่ยของเดิมตรงนี้มันจะเป็นหนังแบบหนังแบบ หนังบางๆอ่ะตอนนี้ผมจับแล้วทัชชิ่งมันจะดูว่าแบบแน่นขึ้นนะครับเหมือนพวกทางฝั่ง อืมให้ไปทาง พี วี พี วี ซี มากขึ้นนะครับก็คือจะขาดแล้วก็ถลอกได้ยากขึ้นนะครับถ้าแต่ว่าแนะนำก็อย่าไปวางไถบนพื้นพวกปูนซีเมนต์หรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็นวมภายในตัวนี้นะครับเขาใช้นวมแบบใหม่ซึ่งทางเขาได้ไป วิจัยร่วมกับบริษัทชื่อ Unitica นะครับ ก็คือตัวนี้ มีเรื่องของ Absorb Sweat ก็คือสามารถดูดซับเหงื่อได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเหงื่อออกเนี้ยตัวเนี้ยมันจะดูดเหมือนดูดปื้ดเหมือนพวกผ้าไมโครไฟเบอร์ที่มันดูดน้ำเวลาเช็ดแล้วเนี่ยมันจะดูดเร็วมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันมันสามารถระบายเหงื่อออกไปได้ค่อนข้างเร็วก็คือ Quick Dry ก็คือทำสองอย่างที่มันดูสวนทางกันทั้งดูดแล้วก็คายออกมาใน เวลาเดียวกันทำให้หมวกใบเนี้ย ดูแห้งไวนะครับ ไม่อับชื้นนะครับ พอพอเราใช้งานเสร็จมันก็คงเปียกแหละ แล้วว่าเดี๋ยวปล่อยไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีทำให้หมวกเนี่ยมันแห้งไวไม่อับชื้นไม่เกิดกลิ่นอับต่างๆ แล้วก็นวมเนี่ยทำ shape แบบ สาม ดี cut ทำให้เข้ากับรูปหน้าพอดีนะครับนวมตัวนวมเนี่ยจริงๆแล้วผมจับแล้วมันค่อนข้างที่จะแข็งขึ้นนะครับ ไปทาง เอช เจ ซี มากขึ้นทำให้แน่นกระชับนะครับ แต่ถ้าใส่ไปสักพักนึงแล้วจะรู้สึกพอดีแล้วก็เข้ากับรูปหัวกับคนเอเชียอย่างเรานะครับผมสายรัดคางตัวนี้เป็นแบบกิ๊บล็อกเหล็กนะครับ แต่ว่าติด เฉพาะของทาง โชเอะเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนอย่างอื่นนะครับผมถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆมันจะเป็นกิ๊บล็อก พลาสติกนะตัวนี้เป็นกิ๊บล็อก เหล็ก ซึ่งน่าจะเป็นสแตนเลสสตีลหรือไม่ก็อลูมิเนียม ซึ่งไม่ขึ้นสนิมนะครับ อันนี้เท่าที่ผมดูนะครับผมตัวนี้ก็แข็งแรงดี ภายในนะครับนวมนะครับรองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับ เพราะว่าตัวมันมีการรองรับ เอส อาร์ แอล เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแพดโฟมหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูแพดโฟมนี้นะครับอ่าก็คือถ้าไม่ได้ติดบลูทูธก็แนะนำให้ใส่ไว้เพื่อว่าให้ลมมันไม่เข้าไปหมุนอยู่ในในร่องนะครับ เดี๋ยวผมเปิดชิวเอ้ยไม่ให้ไม่ให้เปิดชิว เปิดร่องหูฟังให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้อ่าเป็นรูเลยนะครับ ก็สามารถติดตั้งบลูทูธได้สบาย แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ใช้งานตรงนี้นะครับ แนะนำให้ติดไว้นะครับทำให้ลมมันไม่เข้าไปวนอยู่ในหูนะครับทำให้เสียงดังมันน้อยลงนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเวลาใส่ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค หลายคนถามเรื่องน้ำหนักนะครับ ตัวน้ำหนักเนี่ย ตัวหมวกเนี่ย หมวกโชเอะมันไม่ได้เป็นหมวกที่เบาอยู่แล้ว เพราะว่ามันใช้ความแข็งแรงค่อนข้างสูง ใช้ไฟเบอร์หลายๆชั้นนะครับ แต่ว่าก็กลางๆ แล้วก็เรื่อง balance ที่เขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ก็จะหนักอยู่ที่ไซส์ M อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมบวกลบนะครับ ผมก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันดูดีกว่านะครับ นวมของ Shoei เนี่ยดีอย่างนะครับ ก็คือทุกๆนวมเนี่ยทุกๆไซส์เลยเขาจะใช้นวมไซส์เดียวกันคือ สามสิบห้า มิลนะครับ เพราะว่าเป็น J-Cruise ทู เอ้ย J-cruise ทู เนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยเขาใช้นวม สามสิบห้า มิล ตัวที่แตกต่างเขาก็คือตัวเปลือกแล้วก็ตัว อี พี เอส นะครับ แสดงว่าเขาสามารถสต็อกนวมได้ง่ายขึ้นนะครับ เขาสต็อกแค่ไซส์ สามสิบห้า มิลนะครับ เขาสามารถขายให้คนหัวไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Shoei นะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าว แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถเปลี่ยนไซส์ได้นะครับ สมมติเช่นอ่าหัวคนหมวกไซส์ M อยากจะแบบเอ้ยเปลี่ยนให้หนาขึ้นเป็นไซส์ S อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถซื้อนวมที่หนาขึ้นได้นะครับ ก็นี่อาจจะต้องสั่งกันทีเดียวนะ สั่งกันอีกทีหนึ่งไม่ใช่สั่งกันทีเดียว สั่งกันอีกทีหนึ่งนะครับผม สามารถเพิ่มความหนาได้เช่นจากแก้ม สามสิบห้า เป็น สี่สิบ อะไรเงี้ย แต่ผมจำรายละเอียดของตัวนั้นไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่ดีกว่านะครับ ตัวนี้ใส่แว่นง่ายด้วยนะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องการใส่แว่นเลย อืม เดี๋ยวเรามาลองใส่แว่นไว้ก่อนอ่าแล้วก็ใส่หมวกเข้าไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไร ใช้งานในชีวิตประจำวันเขาคงอยากใส่ที่แบบว่าถอดเข้าออกง่ายๆนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องมานั่งถอดแว่นออกก่อนอะไรเงี้ย ผมลองใส่ดูนะครับผม อ่า ง่ายนะครับ ก็มีล้างมานิดนึง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ feeling ที่ใส่นะครับ รู้สึกเลยว่าช่วงตรงนี้นะครับ ปกป้องแน่นกระชับนะครับ บีบนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มากอะไร แล้วก็ด้านบนโล่งสบายนะครับ ช่วงหูรู้สึกเลยว่ามีการเว้าหูนะครับ น้ำหนักอย่างที่ผมบอกไปนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมเนี่ย ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเหวี่ยงเลยนะครับ ก็รู้สึกใส่สบายนะครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดี แว่นเต็มตานะครับ แล้วก็รู้สึกแบบไม่หลอกตาเลยนะครับ ผมมองไปด้านข้างอะไรต่างๆนี่ถือว่าดีมากนะครับ สีสวยทรงสวยนะครับ สายสกูตเตอร์ที่เคยเป็นสายซิ่งมาก่อนต้องถูกใจแน่นอนนะครับ สาวกมาร์คมาเกวสนะครับ สีแดงสดเพลิงเลยนะครับผมสายละคางติดง่ายนะครับผม แว่นนะครับ อ่าตะกี้ตอนนี้ลองถืออยู่เนี่ยรู้สึกว่าเปิดชิวยาก แต่ว่าจริงๆมันออกแบบตามหลัก ergo นะครับ ergonomic นะครับ ก็คือดันนิดนึงเหมือนอะไรนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปเลยนะครับ ช่องลมก็ operate ได้อย่างนี้ง่ายทีเดียวนะครับ อ่าอารมณ์ใหม่ อ่าตะกี้ที่บอกว่าถ้ามีฝ้าขึ้นเราดันขึ้นหนึ่ง step แค่นี้นะครับ ลมก็จะเข้ามาแถวๆตรงนี้เพื่อระบายปรับความร้อนความชื้นระหว่างด้านนอกกับด้านใน ฝ้าก็จะไม่ขึ้น หรือเราสามารถใช้แผ่น Pinlock ก็ได้นะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับ การ operate ช่องลมง่ายเลยอันนี้ ดันเข้าดันออกแค่นี้เอง อ่าแรกๆอาจจะไม่ชิน position นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดันก็ง่ายเลยนะครับผม อ่าอันนี้ค่อนข้างโอเค น้ำหนักเบานะครับผมราคาก็ผมว่าโอเคสำหรับแบรนด์ Shoei นะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าใครไม่ชอบลายนี้ก็จะมีสีล้วนนะครับ เดี๋ยวผมเอาสีล้วนสีดำด้านให้ดูนะครับ ที่ร้านเราตอนนี้ก็จะมีสีที่เข้ามานะครับ มีสีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน คิดว่ามีดำเงาดำด้านนะครับ แล้วก็มีเทา anthracite นะครับ เป็นสีเทาแบบ metallic แล้วก็สีเทา matte deep gray แล้วก็สีขาวนะครับ ก็เข้ามาหลายสีเลยทีเดียว แต่ว่าล็อตที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมถ้าใครสนใจก็รีบจับจองกันเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะ หมดนะครับ แล้วก็กว่าจะเข้ามาอีกที จริงๆการผลิตของ Shoei เนี่ยก็เริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว ได้ข่าวมาว่าเขามีการขยายโรงงโรงงานด้วยนะครับผม แต่ว่าก็ รับประกันไม่ได้ว่า เพราะว่าเราต้องผลิตขายทั่วโลกเนอะถ้าใครพลาดล็อตนี้ไปก็อาจจะรออีกหลายเดือนเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเอาสีดำด้านมาให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็สีอื่นๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างนะ โอเค ตอนนี้พูดไปนานแล้วเหมือนกัน สีดำด้านก็เป็นสีที่ขายดีที่สุดของ Shoei เหมือนกันนะครับผม อันนี้ไซส์ M เหมือนกัน น้องๆหยิบมาให้นะครับ เห็นไหม ใบมันดูเล็กนะ Compact Design สีดำด้านก็สวยดูเรียบๆนะคะ ไม่ตกยุคตกสมัยนะ โอเค ก็ ทางขวามือของผมนะครับ Marc Marquez หก นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่างกัน สองพัน บาท แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ สีล้วนก็มีหลายสี ไงเดี๋ยวค่อยขึ้นรูปให้ดูอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ร้านได้ ที่ร้านเนี่ยตอนนี้มี สี่ สาขานะครับ มีพระรามหกนะครับ ปิ่นเกล้านะครับ บางนาก็คือตรงสำโรงนะครับ แล้วก็เหม่งจ่ายนะครับ อยู่ตรงสี่แยกเลย จอดข้างร้านได้เลยนะครับผม ถ้าสนใจก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้นะครับ ผ่านทาง Shopee นะครับ โดยผูกบัตรเครดิตนะ ถ้าสนใจก็ลอง inbox มาถามวิธีการต่างๆได้นะครับผม ยังไงก็ฝากรีวิวตัว Shoei J Cruise ทู ใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันยังไงครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ